กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็มีเกมใหม่นะข่าวสารเกมใหม่ที่จะเปิดทดสอบนะ cbt ทั้ง สอง ระบบนะ iOS และ Android นะ ก็จะมาเปิดทดสอบทั้ง สอง ระบบเลยนะชื่อเกมว่า Heaven Burns Red นะแจของ Japan นะใครที่ชอบเล่นเกมเซิร์ฟนอกไม่ควรพลาดนะก็จะเปิดลงทะเบียนทดสอบวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะฮะใครสนใจนะเป็นเกมแนว Turn-based RPG ดูนะครับผมภาพสวยมากนะ อยากเล่นมากตอนนี้คันมือมากนะ อยากถึงวันที่ ยี่สิบแปด เร็วๆนะฮะก็ จัดทีมต่อสู้นะในเรื่องนะก็เป็นทีมพัฒนาจาก อะไรนะฮะผม ผมก็จำชื่อทีมพัฒนาเขาจาก White Flying Studio นะฮะเรื่องราวของโลกที่ถูกโจมตีโดยสิ่งลึกลับเนาะของมนุษยชาตินะฮะแล้วก็พวกเราก็เป็น ร่วมต่อสู้อะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็นแบบแนวสาวๆนะฮะน่าเล่นนะฮะ อ่า artwork ต่างๆนะดูภาพนะฮะ ซึ่งแบบหนุ่มๆนี่ที่ชอบแบบสาวๆโมเอะนะหรือสาวๆแบบนี้นะ ก็ เตรียมตัวนะฮะ เดี๋ยวดู gameplay อันนี้เป็น trailer นะในของเพจเขาเนาะ ทีม trailer ของ เกมนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับผมจะมีแมววิ่งตามด้วยนะฮะ ภาพบรรยากาศน่าเล่นมากสวยนะฮะนี่ตัวละคร artwork นะฮะ สไตล์ญี่ปุ่นชัดๆเลยนะฮะ ก็คล้ายๆหลายตัวนะ คล้ายๆบางตัวก็หน้าไม่คล้ายๆเหมือนกับบูอาชิปก็มีนะ <laughs> แต่ตัวละครที่ผมชอบตัวไหนรู้ไหมตรงที่มันเป็นตัวใหญ่ๆนะฮะเออตัวมันสูงๆเพียวๆอย่างเงี้ยก็น่าเล่นมากนะฮะแล้วก็ ดูนะฮะระบบ gameplay ก็เห็นคร่าวๆเนาะจะมีโดมีดาบมีปืนนะฮะ อ่าวิ่ง quest เดิน quest อะไรเงี้ยเนาะน่าสนใจที่สุดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะฮะที่ TapTap เนาะ เอาไว้ไปลงทะเบียนกันล่วงหน้านะเพราะถึงเวลาก็จะได้ทดสอบได้เนาะ อ่าของ Japan ไม่น่าไม่น่าต้องอ่าทดสอบไม่ไม่น่าจะเป็นแบบปิดนะน่าจะเป็นแบบเปิดนะเพราะว่า ถ้าสามารถโหลดใน TapTap ได้ก็ ไม่ต้องต่อ วี พี เอ็น แต่อย่างใดนะนี่ตัวนี้ไม่เท่นะผม อ่าเห็นไหม ตะกี้มีตัวละครที่ยิงปืนด้วยเนาะยิงปืนสั้นนะน่าเล่นมาก ดูดิครับผม โอ้โหดาบใหญ่มาก โอ้โหแค่เห็น trailer นี่ครับผมตัวอย่างเกมนี้ก็น่าน่าเล่นมากแล้วดูด้วยโอ้โหสัตว์ประหลาดตัวใหญ่อย่างนี้ผมชอบนะ นี่ฮะแล้วมันไม่ใช่ตัว เอส ดี นะมันเป็นตัวร่างแบบสูงๆเพียวๆอย่างนี้เลยเนาะ โคตรเท่นะฮะ อย่างแจ่มนะ นี่ฮะอย่างเคาน์เตอร์ไซส์นะครับผม โอ้น่าเล่นสองดาบด้วยอย่างสวยนะฮะ เดี๋ยวดูตะกี้ใหม่ก่อนนะท่าไม่ตาย มันมีท่าไม่ตายดาบ นี่ต่อสู้มันเห็นไหม เห็นศัตรูอยู่ข้างหน้าปุ๊บมันก็จะคุยกันปุ๊บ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 แล้วก็กระโดดไปสู้ครับปึ้ง นี่ก็ใส่เลยครับฟันโบ๊ะนะฮะจะเหมือนเหมือนเห็นตัวละครอยู่สามตัวนะ มันจะยืนเรียงกันอยู่สามตัวนะทีนี้ นี่ฮะ ก็ฝากไว้ด้วยกันนะใครที่อยากเล่นแนวนี้ก็คันมือนะ ย้ำนะเป็น cbt ที่เริ่มทดสอบวันที่ ยี่สิบแปด เนาะ เดี๋ยวเขาคงจะเปิดเร็วๆนี้นะหลังจาก cbt ก็ประมาณกับเดือนแหละ ก็น่าสนใจมากนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดอ่าลิงก์ลงทะเบียนลงหน้าไว้ข้างล่างใต้ description เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะช่องเกมก็จะเอาข่าวสารเกมใหม่ๆเกมใหม่ๆมาแนะนำเรื่อยๆนะฮะ แต่ตอนนี้ก็เราก็ stream เกมอ่า อ่าถังซานเรื่อยๆเนาะยังไงก็มาติดตามรับชมกันได้นะฮะกับช่องผมเนาะมีอะไรก็มาถามกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม